คนค้นดวง ย่อยฮวงจุ้ยให้เป็นเรื่องง่ายด้วยตัวคุณเอง ครับวันนี้เราจะมีวิธีการดูโหงวเฮ้งสำหรับการเลือกคู่เลือกคนที่ถูกใจนะครับเอามาเป็นแฟนว่าโหงวเฮ้งของคนแบบไหนเลือกเข้ามาเป็นคู่ครองในชีวิตแล้วเนี่ยจะดูดีแล้วก็มีความสุขครับ การเลือกโหงวเฮ้งของคู่ของเรานะครับเราสังเกตดูง่ายๆก่อนเลยครับที่บริเวณใบหน้าครับอันดับแรกครับหางตาไม่มีตีนกาเยอะนะครับจะบ่งบอกว่าเป็นคนที่มีความรักจริงนะอันที่2แววตาดูอ่อนโยนผ่อนคลายนะครับจะมีนิสัยใจคอที่อบอุ่น อันที่3ครับหน้าผากและระหว่างคิ้วดูผ่องใสจะมีอนาคตก้าวไกลก้าวหน้ารุ่งเรือง 4. จมูกจะมีเนินอวบและดูผ่องใส มักจะไม่ลำบากนะครับในเรื่องของเงินเงินทองทอง สำหรับโหงวเฮ้งของคนที่ไม่น่าที่จะโอเคไม่น่าที่จะเอามาคบเป็นแฟนหรือคนรู้ใจนะครับมีดังนี้ครับ เวลาหัวเราะแล้วเนี่ยมีตีนกามากกว่า2เส้นหรือเส้นตีนกาดูยุ่งเหยิงนะครับแสดงว่าเป็นคนอารมณ์ดีนะครับแต่เจ้าชู้มากชอบมีคนรักหลายคนนะเมื่อเทียบกับคนวัยเดียวกันถ้าคนไม่เจ้าชู้นะครับแม้ว่าอายุเยอะแล้วรอยตีนกาที่ขึ้นก็จะเป็นแบบเส้นเดียวหรือว่า2เส้นนะครับยาวต่อเนื่องเป็นระเบียบไม่ดูสับสนยุ่งเหยิงก็ไปสังเกตดูกันนะครับ แววตาจะเป็นประกายระยิบระยับนะครับถ้าแต่งงานแล้วก็มักจะไม่หยุดอยู่แค่คนเดียวนะครับจะมีคนที่2ที่3จมูกไม่ค่อยมีเนื้อนะครับแถมมีจมูกเล็กจะหาเงินไม่ค่อยเก่ง ดวงตาจะดูแข็งกร้าวนะครับหรือมีตาขาวเยอะกว่าตาดำนะครับไม่ค่อยผูกพันกับใครง่ายๆมีคางแหลมเกินไปนะครับหรือสั้นเกินไปมักจะอายุสั้นหรือดวงไม่ดีตอนแก่ เวลาพูดริมฝีปากจะเคลื่อนไหวเร็วกว่าปกติครับชอบพูดเกินจริงเชื่อถือไม่ได้ครับ บริเวณแก้มครับจะมีกระดูกปูดแหลมขึ้นมานะครับแสดงว่าเป็นคนอารมณ์รุนแรงตบจูบตบจูบนะครับเลี้ยงเมียด้วยลำแข้ง อันนี้ก็เป็นวิธีการในการเลือกแฟนหาคู่หาคนที่รู้ใจนะครับว่าแบบไหนควรไม่ควรก็ลองไปศึกษาลองไปดูเปรียบเทียบกันนะครับอันนี้เนี่ยเป็นศาสตร์ของโบราณเขาว่ากันไว้นะ โชคดีมีเงินใช้ ปลอดโรคปลอดภัย